สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกันในเกม LinePlay แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำภารกิจที่ไม่ได้ทำมานานก็คือตามล่าสมบัติกาลเวลาของคุณป้าโปโป้นะคะ ซึ่งเอ่อภารกิจนี้จะเป็นภารกิจส่งท้ายปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เย้ วันนี้นะคะก็คือเราจะมาตามล่าสมบัติกันนะคะ ซึ่งของน่ารักมากๆ มันเป็นสีชมพูน่ารักแล้วก็คุ้มมากๆเลยนะคะ ได้ทั้งหมดคือ สาม ชิ้นด้วยกันเลยนะคะ ซึ่งปกติก็จะได้แบบ สองสาม ชิ้นอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้มันน่ารักจริงๆ นี่ค่ะจะเป็นรูปไอเทมที่เราจะได้นะคะ ถ้าเราตามหาสแตมป์ครบนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าอันแรกนะคะ อันแรกเราจะเลือกปี สองพันยี่สิบ เลยละกัน เพราะว่าส่งท้ายปีหน่อยเนาะ นี่นะคะก็จะเป็น Lazy Sleepy Paradise ซึ่งจะเป็น เอ่อ คล้ายๆแบบแนวชุดชุดนอนใช่ไหม ดูนะคะว่าเราจะได้ของอะไร เราได้เป็นผ้าปิดตาค่ะที่ประดับผมเนาะ อันนี้นะคะวิธีการก็คือเราจะต้องสุ่มเอ่อกาชาให้ครบ ห้า ชิ้น ห้า อันนะคะ แล้วก็เราพอสุ่มกาชาเสร็จเนี่ยเราจะได้สแตมป์นะคะ ซึ่งเราก็จะสะสมสแตมป์ให้ครบ ห้า อันเราจะได้ไอเทมเลยนะคะ ซึ่งกาชาเนี่ยเราก็จะต้องเลือกปีนะคะ อันที่สองเป็น Cutie Clinic นะคะ สิบห้า Cash แรงอยู่นะทุกคน แต่ว่าเพื่อทุกคนเราทำได้ค่ะ แต่ว่าก็คือถ้าใครแบบมีงบไม่พอหรืออะไรเงี้ย เราสามารถใช้ผงไปได้เรื่อยๆนะคะ ได้ของแรนะคะทุกคน ได้เป็น เอ่อ สวนค่ะ เป็น อัลต้าแรนะคะ เป็นการ์เด้นค่ะ เป็นแบบพื้นหลังสวนอะไรอย่างนี้ ค่ะต่อ ก็คือเราสามารถเปลี่ยนกาชาไปได้เรื่อยๆนะคะ โดยการใช้ผงอันเนี้ย สีส้มดาวอันเนี้ย ในการเปลี่ยนนะคะ อันไหนที่ถูกใจเราเราก็จะแบบสุ่มเลยนะคะ แต่ว่าถ้าไหนที่ไม่ถูกใจเพื่อนๆหรือว่าพวกเราเนี่ยก็จะสามารถเปลี่ยนได้เหมือนกันนะคะ แต่อันนี้เราจะได้อะไร เราได้เป็นของตกแต่งห้องนะคะ ก็คือเป็นผนังเนาะ เราได้สามดวงแล้วนะคะ ตอนนี้เหลืออีกสองดวงเท่านั้น เราก็จะได้ไอเทมของคุณป้าโปโป้แล้วนะคะเราเลือกปีไม่ถูกแล้ว อันนี้คือแบบเลือกมั่วๆเลยนะ ต่อไปนะคะ อันไหนที่แคชเยอะเราก็จะไม่สุ่มแล้วนะ เราก็จะแบบตัดไปเลยนะ แล้วก็ไปอันที่เราสุ่มเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะ เราได้เป็นของตกแต่ง เอ่อ เครื่องแต่งกายนะคะ เป็นกระเป๋า แล้วเหลืออันสุดท้ายแล้ว รู้สึกว่าอันสุดท้ายเนี่ยเราจะค่อนข้างเปลี่ยนเยอะนะคะ เราก็เลยตัดไปอันที่เราสุ่มเลยนะคะ เพราะว่างบจะหมดแล้วเนาะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะไม่ใช่เป็นของปีล่าสุดหรอกค่ะ เป็นปีเก่าอยู่ เราจะได้อะไร ได้เป็นชุดค่ะ เป็นเดรสเนาะ โอเค เราก็เก็บสแตมป์ครบแล้วค่ะ มันก็จะขึ้น complete อย่างนี้เลย แล้วเราก็จะได้ไป เออแล้วเราก็จะได้ของที่ช่องจดหมายค่ะ นี่มันจะขึ้นแดงๆอย่างนี้ ได้เป็นผ้าคลุมเนาะ เป็นหมวกแล้วก็เป็นเมคอัพนะคะ เมคอัพน่ารักมากเลย เป็นสีชมพู ทุกคนอันนี้ก็คือคุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแต่งตัวให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เราไม่ได้ เอ่อ หลังจากที่หายไปนานอะ ก็คือเราได้ เอ่อ พวกเครื่องแต่งกายแล้วก็ของตกแต่งอะไรมาเยอะมาก แต่ว่าเราไม่ได้มาอ่านให้เพื่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าว่างนะคะ จะมาทำเปิดตู้เสื้อผ้าเนาะ วันนี้นะคะ ก็จบกันไปแล้ว ก็จะได้ลุคประมาณนี้เลย ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไร สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้นะ แล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไร สามารถคอมเมนต์ถามได้เลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ